สวัสดีค่ะ เราก็จะมาเล่นเกมจีบแซนกันนะคะ มาเลย เริ่มเล่นกันเถอะ คุยกับ กันนะเพราะของเราฉันคือคนชอบเกมนี้นะเฮ้อคนแอบชอบแซนสินะฉันอาจช่วยไม่ได้มากเท่าไหร่ อาจไม่ช่วยเลยด้วยซ้ำเอาล่ะมาเล่นกันเลยดีกว่า พร้อมยัง พร้อมแล้ว ตอนเช้า อันสดใส คุณตื่นมาจากเตียงนุ่มๆของคุณ แล้วเกาหัวเล็กน้อยก่อนที่จะเดินออกจากห้องไปไหนดีล่ะ เอาล่ะ สิ่งที่ต้องห้ามคือห้องน้ำ ห้องครัว ดีกว่านะ ไอ้แป๊บนึงกูเร่งความเร็วแป๊บ ซึ่งถ้าใครถามว่าทำไมไม่ไปที่ห้องน้ำเพราะว่าเราจะเจอกับ อาเบะ <laughs> หรือยันดาไรกา นั่นเอง ซึ่งกูเกลียดมากเลย เมื่อคุณมาถึงห้องครัวเราจะมาหาอะไรกินสักหน่อยแต่ก็เจอกับ เฮ้ยเจ้ามนุษย์ อันนี้ต้องเสียงพาเพรัตแน่ คุณพบกับพาเพรัต เฮ้ยเจ้ามนุษย์แกอยากลองชิมสปาเกตตี้ฝีมือฉันไหมล่ะ กูรู้ไม่กินดีกว่า เพราะกูดู comic มึงมาแล้ว มึงทำสปาเกตตี้ที่ห่วยมาก แล้วคนอื่นตายไป10 คนเพราะมึง ไม่กินเลย คุณไม่ กูว่าแล้ว คุณไม่กินเพราะรู้ว่าสปาเกตตี้นั่นจะทำให้คุณตายได้ พาพิรัตทำหน้าเศร้านิดๆแล้วทันใดนั้น เฮ้ยพาพิรัต คนหันไปมาเจ้าเสียงนั่น คุณพบกับอันใจ เฮ้ยพาพิรัตอ๋อเจ้ามนุษย์นายมาทำอะไรที่นี่ ฉันต้องทำหาใน นี่อ่านไม่ออกว่ะ นะ ออกไปได้ละ เสียงดังทำไมคนเอ้ย คงจะดูกระดูกจะนอน เฮ้ยน้องชายฝากให้อาหารสัตว์เลี้ยงด้วย น่าจะแสน เพราะมันเป็นหนึ่งมันเป็นโครงกระดูกสอง ไอ้พาเพรัตเป็นน้องมัน นี่เฮ้ย มันเอารูปเหมือนโปรไฟล์กูเลยอะ ช่างเหอะแซนนายหัดให้อาหารสัตว์เลี้ยงของนายมั่งสิ แซน จะร้านคิวบี้ไหม มันมีคำตอบเดียวกูก็ไปดิแต่ขอร้านของไอคิวบี้อะ เราพาจะไปแป๊บ เอานะ กูจะพาเพื่อนกูไปมีปัญหาอะไรกับกูไหม ช่างเหอะนะ ซึ่ง เราก็จะเล่นแบบ รัวไปเลย นี่เดี๋ยวเรามาเล่นเกมจีบพี่แป้ง กับอันนะ เฮ้ย เอ๊ะไอ้ฮะ นี่สองสองอยู่นี่ ไม่ใช่ออกดิ เริ่มเล่น เดี๋ยวนะคุณเล่น part หนึ่งมั้ยยังฮะ คุณเล่นมาแล้ว อ่ะ งั้นเหรอ โทษทีแฮะ งั้นเข้าเรื่องกันเลย งั้นเรามาเข้าสู่เนื้อเรื่องกันเลยดีกว่า เปิดรอขี้เกียจใส่ภาพข้างในอีเดินตบ ความเดินไปที่แล้วคุณแซนชวนคุณไปร้านกิวบี้ คือสรุปจะแซน จิบเอ้ย เอาล่ะเจ้าหนูเธอต้องการอะไร แฮมเบอร์เกอร์ ฮะ ฉันคิดว่าเธอจะฉันเสียค่ะฮะ ฮะ นี่นายพูดเรื่องอะไร ฉันไม่เอานายทำไมล่ะ คุณหน้าแดงมากเลย ฮ่า ฉันล้อเล่นนะ แต่ตอนเธอหน้าแดงเนี่ย แซนแก้มแดงนิดๆฮะ คุณหน้าแดงว่าไม่รู้จะแดงปารอคุณจะจีบแซนหรือแซนจะจีบคุณกันแน่ ช่างเถอะนะ ฮ่าฮ่า หน้าแดงมาก ให้กิวบี้ ฉันขอเบอร์เกอร์2ที่ รอพักต่อไปจ้า งั้นกูจะเล่นแต่อันนี้ คือก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะ ปลอกูขี้เกียจ